10 สิ่งห้ามพลาด ถ้าเราจะไปเที่ยวประเทศไต้หวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวนะคะ วันนี้เรามาเจอกันเนาะมาก่อนเวลานิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมีธุระอิดก็คือจะต้องไปช่วยนะช่วย เพื่อนนะเพื่อนอยากไลฟ์สดเป็นแม่อังก็อาสาที่จะไปช่วยเพื่อนในการเริ่มทำในการเริ่มไลฟ์สดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามแอปเปิลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับมาดามแอปเปิลค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านยินดีต้อนรับทุกๆ user ค่ะแม่อังค่ะ อยู่จังหวัดพะเยาเนาะแม่อังเปิดบริษัททัวร์ท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศค่ะ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญผู้ช่ำชองในเรื่องของธุรกิจการท่องเที่ยวธุรกิจทัวร์ใครอยากไปเที่ยวที่ไหนเนาะอยากไปเที่ยวที่ไหน ทักถามแม่อังได้นะคะแม่อังยินดีเนาะเป็นที่ปรึกษาให้ไม่ไปกับทัวร์แม่อังก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ แต่อยากรู้ค่ะแม่อังทำวีซ่าเนี่ยเตรียมเอกสารอะไรบ้างทำ K-ETA ก่อนไปเกาหลีเนี่ยเตรียมอะไรมั่งแม่อังยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านยินดีต้อนรับทุกๆ user ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปะทูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดที่แม่อังไม่ได้เอ่ยชื่อ ขออภัยด้วยเนาะบางทีมันอ่านไม่ทันนะบางทีมันอ่านไม่ทันแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งมันไหลไปไหลไปติ๊กติ๊กกว่าอ่านผิดค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่อังเป็นคนจังหวัดพะเยาเนาะเป็นชาวเหนือนะคะ